เฮ้ย
はい。
สวัสดีครับ
こんにちは。
ไปนะคะไปยังอ่ะเริ่ม
พร้อมนะคะ
ค่ะสำหรับงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ มาร่วมงานวันนี้เป็น
ร่วมงาน
ร่วมงานวันนี้
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นเป็นเกียรติมากๆนะครับ
เกียรติมากมาก
เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ที่หนังหนังญี่ปุ่นสามารถชวนเรา
เป็นเกียรติ ใช่
ในฐานะเป็นเป็น สะพาน
ใช่
ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
จริงๆยังมีอีกนะไต้หวันด้วย
ฮ่องฮ่องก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 ง
ไต้หวันฮ่องกงฮ่องกงฮ่องกง
อ๋อฮ่องกง
ฮ่องกง
ฮ่องกงด้วย
อ่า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 ใช่ใช่ใช่ฮ่องกงด้วยนะครับ
ฮ่องกง
เราเป็นสะพานนะ
ครับ
ใช่ใช่เราเป็นสะพาน
สะพานพระรามสี่แล้วกัน
ใช่ใช่อ่าพระรามสี่
พระรามสี่แล้วกัน
สภาไทยญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่ในญี่ปุ่นใช่
อ่าใช่ อ๋อสะพานควาย
เออ
อ่า
เออ
อ่า
ไม่ใช่แล้วกัน
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไงบ้างกับ เราได้เป็นเหมือนตัวแทนจากวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนาะแล้วแบบคนไทยได้รับรู้อย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่า เอ๊ะ
โอ้รู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกดีมากๆรู้สึกก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันที่ที่แบบว่า
ดีมาก
อ่ะลุคเพิ่งได้ได้ award ในการที่แบบว่าชวน
ๆอืม
ชวนคนญี่ปุ่นมาเที่ยวในไทย
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
ด้วยเหมือนกันครับผมใช่ใช่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
NIPPONBOYZ กำลังเป็นอะไรที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในในอินเทอร์เน็ตในในสื่อมวลชนทุกๆช่องทางนะครับก็อยากให้
อืม
ก็ก็
ช่องของเราแล้วก็สามหนุ่มของเราได้ได้ไปได้ไกลนะครับก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
เราก็ สื่อสารวัฒความแตกต่างวัฒนธรรมเรื่อยๆเนาะ
อืม
ใช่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 
ใช่
จริงจริง
ส่วนตัวคิดว่าผีไทยกับผีญี่ปุ่น อะไรน่ากลัวกันคะ
ไทยครับ
เอ้ญี่ปุ่น
ไทย
ยังไงคะน่า
ไทย
เพราะอะไร
ยังไง
น่ากลัว
เพราะอะไรเพราะอะไรอยากอยากรู้จริง
เพราะอะไรเพราะอะไรเราถึงว่าไทยน่ากลัวกว่า
โอ้น่าจะเคยสัมผัสนิดนึงมั้งครับ
เราเคเด็ด
ๆอ๋อ
เออยังไงเอ่ย
ใช่ใช่ใช่
เราได้ไหมคะ
ญาติอยู่ต่างจังหวัดเลยค่อนข้างเชื่อเรื่องร่างทรง
อ่า
ค่อนข้างพอสมควรแต่ญี่ปุ่น ก็ไม่ค่อยขนาด
อืม
ใช่ใช่
เออพี่ผีญี่ปุ่นอ่ะสามารถออกจากทีวีได้ด้วย
อ๋อ
จริง
มันสู้ไม่ได้จริงๆใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพวกเขา มาจากขี้อายนิดนึง
ที่ใหญ่นิดหนึ่ง
ขี้อายนิดนึงพวกผีต้องขออนุญาตว่าจะออกได้ไหม
อ่า
อ่าต้องขอก่อน
ใช่ใช่ใช่ต้องขออนุญาตว่าจะออกได้หรือเปล่า
ใช่ สุภาพบุรุษ พี่อเมริกายังไง
ผีอเมริกายังไงโอ้โหมีหลายเรื่องที่สามารถอธิบายได้ว่าผีผีอเมริกาน่ากลัวมากๆเจเจสันก็เป็น
เจสัน
หนึ่งในนั้นก็ได้อืม
เจสันสเตซัม
เจสันเจไม่ใช่เจสันสเตตัม
ไม่ใช่
เจสันสเตตัมเขาเป็นแบบนักปืนที่แบบว่ายิง
ไม่ใช่
เออ
ยิงยิงไปเรื่อยๆแต่ว่าเจสันจากเฟรดดี้
อ๋อต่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 อ อืม
and Jason ถือมีดยาวๆ
อ๋อ
ฆ่าคนที่นั่นน่ากลัวมาก ก็จะเป็นน่าจะเป็นสไตล์แบบว่าฆ่าก่อน
อืม อ่า
ไม่ค่อยรอเท่าไหร่
อ๋อสไตล์อเมริกา
ใส่อเมริกา
มันเจอแล้วก็เข้าไปเลย
ปุ้ม
อ๋อ
ปุ้มเจอเลยปั๊บ
ว้าว
ปั๊บ
โอ
aggressive
้
aggressive style ใช่ใช่
ขออีกรอบได้ไหม
อ่า
เป็นสายบุก
อ่าก็คือแต่ละประเทศก็น่ากลัวไม่เหมือนกัน
อืมผีอเมริกา
ไม่
ใช่
ใช่
เหมือนกัน
แต่ละที่ไม่
ไหม
ไม่เหมือนกันว่ะ
เหมือนกัน
แต่เหมือนช่วงเนี้ยมันเหมือน เขากระแสผีญี่ปุ่นดุเพราะว่ามาแรงมากช่วงนี้เพราะว่ามี influ ไทยหลาย ๆ คนไปเที่ยวแล้วไปเจอหรือนักท่องเที่ยวไทยหลายคนไปเที่ยวแล้วไปเจออะไรอย่างเงี้ย
โว้ ว้าว
ส่วนตัวพวกเราเคยเจอบ้างไหมคะ
ยังไม่เคยเจอ
ไม่ไม่ไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอ
เออ lukevoyage เคยเจอไหม
ผีใช่ไหมครับ
ใช่ผีญี่ปุ่น
ผม
ก็
อ่ะ ไม่เคยไม่ไม่เคยเจอแต่มัน
ไม่เคยเจอ
ยังไงก็กลัวที่สุดก็คือภาษี
ใช่ใช่ใช่
ผีไม่กลัวกลัวภาษี
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
ยังไงก็ต้องโดน
เดี๋ยวเราจะไปโอซาก้ากันวันที่ยี่สิบเอ็ด
ใช่ใช่
ไปงานโอซาก้าอาจจะต้องเจอกันเนาะ
อาจจะต้องเจอกันใช่ใช่
อาจจะอาจจะเจอผีโอซาก้าก็ได้ใครจะรู้
แล้วเรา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 เคยเจอไหมเราไปเจอ
ยังไม่เคยครับยังไม่เคย
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอ
เฮ้ยล่าท้าผี
อ๋อลาดพร้าว
ลาตาปี ลาเปล่า
ล่าท้าผี
ลาตาปีคืออะไร
อ๋อลาดท้า
ล่าท้าผี
ลาดท้าคือคืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อย
ล่า อ่า Ghost Hunter
Ghost
Ghost Hunter
Ghost
Hunter
อ่า
Hunter
ว้าว
ว้าว
เราจะไม่เป็นสิ่งนั้นดีกว่า
อ่า
ใช่ใช่
โอเคครับ
ทั้งสามคนก็คือยังไม่เคยเจอผี
คิดว่า ยังไม่เคยเจอเคยเจอ
แล้วอยากเจอไหมคะ
เจอไหมคะ
ไหมครับ
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอไม่เชื่อ
แล้วอยากเจอไหมทั้งสามคนอยากเจอไหม
ไม่อยากเจอไม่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 
อืม
ไม่อยากเจอ
ไม่ไม่ต้อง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 
อืม ไม่ไม่ไม่ต้องเจอก็ได้ไม่ต้องเจอก็ได้ถ้าถ้าเจอก็ขอให้สวัสดีแล้วก็แยกย้ายกันไป
อ่า
อ่าเนาะทักทายก่อน
ใช่ใช่ทักทายก่อน
ทักทายก่อน
ทักทายก่อน
ยังเป็นมารยาท
ถ้าถ้า
มารยาท
ถ้าสมมติว่ามีรายการที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องผีติดต่อให้สามคนไปออกไปไหมคะ
เออไปไหม
ถ้ามีรายการที่ชวนเราไปไปไปเจอไป
ใช่ไป Ghost Hunter
Ghost Hunter
ไปพิสูจน์
ว้าว
ว้าว
ว้าวต้องพิจารณาก่อนได้เงินหรือเปล่า
อ่า อ่า
เออ
อืม
ต้องต้องต้องเงินต้องมาก่อน
แล้วก็เออถ้าถ้าถ้าต้องถามผีก่อนด้วยนะ
ต้องถามเขาก่อน
<laughs>
เขาเขาก็โอเคหรือเปล่า
ด้วย ใช่ใช่ เขาอาจจะอยากหัวเราะกับเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเกลียดเรามากขึ้นค่าตัวมันใช่มันต้องพอดีพอดีกันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ค่าตัวค่าตัว นี่เหรอ
เออโดยส่วนตัวทั้งสามคนคิดว่าระหว่างเราเจอผีกับผีเจอเราอันไหนน่ากลัวกันคะ
น่าจะผีเจอเราเนาะ
อืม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 
น่าจะ
น่าจะ
คุยไม่รู้เรื่องด้วย
คุยไม่รู้เรื่องด้วย
แต่ผมก็ผมก็ไม่ค่อยถ้าถ้าแบบว่าเป็นเราที่แบบว่า
เออ
จงใจไปหาผีก็อาจจะน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าเราแบบเหมือนไปไปในที่ของเขาอ่ะโดยที่เราอาจจะไม่ได้ขออนุญาตอันนี้
อ่า อ่า
อ่า
ก็อาจจะน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆมีผีที่แบบว่ามาที่บ้านอันนี้ก็
ค่ะ อืม
ฮู้
โน
แปลว่าอะไรอ่ะ
มายังไง โอ้ย
เออ
อะไรกับ butterfly
ถ้ามีผีในบ้านผมผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม อ่า
ต้องต้อง ต้องต้องจริงๆต้องต้องไปขอใครต้องไปขอความช่วยเหลือจากใคร
เจ
ใช่
จริงๆเพิ่งมาประเทศไทยเนี่ยถ้าเจอผีไทยพวกเราไม่เป็นไรนะเพราะว่าภาษาไทยไม่ได้
เออ
อ่า
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้
คุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่จริงเราน่าจะฟังออกถ้าเขาพูดไทยนะถ้าพูดไทยชัดนะเราน่าจะฟังออก
เอ๊ะ ห้าปีที่แล้วก็เข้าใจปะ
อันนั้นห้าปีที่แล้ว
อืม
แต่อันนั้นคือตอนนี้
อืม
ที่นี่คือที่นี่
อืม
ตอนนี้คือตอนนี้
อืม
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 รักก็คือรัก
รักก็คือรักล้มก็คือล้ม
ลองก็คือลอง
อ่า
เออ
ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เจอเรา เตรียมเอออยากบอกอะไรกับผีไทยไหมคะ
อ๋อ
ทั้งสามคนแต่ทีละคนเลย
อ่ะอ่ะ
ถ้าเกิดว่าอุ้ยตื่นขึ้นมาเจอเขาลำอยู่ตรงหน้าเรา
โอ้
เขาลำอยู่ตรงหน้าเรา
ใช่ใช่
ลำสวยจังนะครับ
หรือว่า ผ่อนบ้านด้วยกันไหมครับ
เริ่มสวยจัง
ผ่อนผ่อนบ้านด้วยกันไหมครับ
ผ่อนบ้านไปด้วยกัน
อ่
ยังไงเราก็อยู่ด้วยกัน
ไหมครับ
า
แล้วช่วยออกเงินให้เราบ้างก็ได้
ก็ ถ้าจะผมก็ถ้าเจอแล้วก็จะควรจะบอกว่าขอติดตามด้วยนะครับ
เออฝากติดตาม NIPPONBOYZ
อ๋อ
กดกดไลค์กดแชร์ด้วย
ด้วยใช่ใช่กดไลค์กดแชร์
อ๋อให้กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ด้วย ฝากสร้าง ไอ จี account เยอะๆ เพราะว่าเขาน่าจะทำได้
น่าจะ
เออ
พวกเราใช้ YouTube ใช่ไหมเขาก็น่าจะใช้พีชู
ใส่ YouTube YouTube เออ
พีชู
YouTube ก็เป็นไปได้เราก็ติดตามเขาในช่องของเขาด้วย
ทำไม่ได้
ครับ
ใช่ใช่ใช่สลับกันสลับกัน
นะครับ ดีใจมากที่ที่หัวเราะกันนั้นนั่นคือใช่ใช่เจอเราที่ไหนก็หัวเราะกันทั้งนั้นนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
จากนี้จะมีแบบโปรเจกต์อะไรของ NIPPONBOYZ ที่แบบให้แฟนๆได้ติดตามไหมครับปีนี้
ก็มีเยอะแยะในมีคลิปที่ทำไว้ประมาณ สิบสาม คลิปที่เป็นสต็อกไว้นะฮะ
ใช่เยอะมากมาก
ของ ไอ จี ที่จะปล่อยใน ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วย YouTube ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็
กำลังทำละคร
กำลังครับก็อันนั้นนั่นก็คือคลิปที่ที่อ่าละครสั้นที่อ่ะหลายๆคนอาจจะอาจจะเห็นกันแล้วนะ
อ๋อ
อ่า
เอ อแต่ว่าถ้าพูดถึงแบบว่า ในใจของผมผมอยากได้ภาพยนตร์ด้วย ผมอยากได้อาจจะเป็นอาจจะเป็นหนังผีก็ได้ที่เป็นแบบว่าหนุ่ม หนุ่มหรือเป็น NIPPONBOYZ เลย
อืม
ที่แบบว่า
อืม
ต้องออกไป เที่ยวไทยแล้วก็เจอสถานการณ์
โอ
ใช่แบบนั้นน่า
้
อ๋อ
จะน่าจะ
น่าจะเนาะ
comedy comedy horror ก็ได้
อ่า
ได้เต็มที่อะไรอย่างนี้ครับ
รอรอรอขึ้นสวรรค์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
หรือสามคนลองทำละครคุณ
ถ้ามีถ้ามีผู้กำกับที่ดูตอนนี้ก็ฝากติดตาม แล้วก็ contact ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่ใช่
ระหว่างเราร่วมกับเราลองสามคนลองทำละครคุณธรรมดูไหมคะ
คุณธรรม
อ่ะทำอยู่ทำอยู่
ทำอยู่ทำอยู่
ทำอยู่
กำลังทำอยู่ครับ
ทำอยู่
เออเป็นแนวแนวไหนฮะ
แนวที่เป็นเรียลิตี้นิดนึง
อ่า
เรียลิตี้ตลก ไม่ไม่ใช่ว่าใส่ดนตรีเยอะแยะไม่ใช่เพลงเยอะแยะมันจะเป็น
ใช่
ถ่ายมา one take
อ่า
อ๋อ
พยายาม one take แต่ว่าบางทีก็ไม่ one take
อ่ะไม่ต้องพูดเนาะไม่ต้องพูดอ่ะ
อ๋อโอเคขอโทษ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 สามารถโชว์ได้ สามารถโชว์ได้
เดี๋ยวให้เขาไปดูเองเลย
อ่า
โอเคเอาไปครับไปดู
ได้
เยี่ยมบ่อยครับ
เองก็ได้โอเคโอเคโอเค
โอเคเราดูแบบ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะฝาก ฝากหน่อย
ฝากฝาก
ฝากฝากฝาก
ฝากช่องทางติดตามในที่ไหนบ้างทั้ง
โอเค
อ่
สามคน
お願いします。
า
お願いします。
お願いします。
はい。
あ、タイ語、日本語、英語。
ああ、そうだね、そうだね。
はい。
โอเค
あはい。
最後。
はいはいはい。
ありますよ。
あ、どうぞどうぞまたเกาหลีมาจากเกาหลีเออ
อ๋อครับ งั้นยังไงก็ฝาก NIPPONBOYZ นะครับ ทุกช่องทาง TikTok อ่า YouTube ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับ NIPPONBOYZ ครับ
えー日本ボーイズフォローお願いします。インスタグラム、ツイッター、TikTok 全部日本ボーイズです。お願いします。
What's up, everybody? International fans out there, please follow us on YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, everything that's out there. NIPPONBOYZ. You got us. Love you so much.
はい。
ตบมือให้ตัวเองด้วย
อ่าせーの。
ก็เขาเป็นคอนเซ็ปต์ของเรา นะคะ
ก็ผมโอเค
Stay still be handsome.